พ่อแม่รับไม่ได้ ลูกชายจะแต่งงานกับแฟนที่แก่กว่า สิบเจ็ด ปี แต่พอรู้อาชีพว่าเจ้าสาวได้ทำงานอะไรนั้นเปลี่ยนใจทันที เมื่อไม่นานมานี้เว็บไซต์ เอ็น จี เอช เอ เอ็น ยี่สิบสี่ เอช รายงานว่าในมณฑลไหหลำประเทศจีน เรื่องราวความรักระหว่างชายวัย ยี่สิบสอง ปี กับหญิงวัย สามสิบเก้า ปี ได้รับความสนใจถกเถียงกันเป็นอย่างมาก ยิ่งเมื่อมีการเปิดเผยว่าในตอนแรกพ่อแม่ของฝ่ายชายคัดค้านอย่างรุนแรง แต่กลับเปลี่ยนใจมายอมรับภายหลังเมื่อรู้อาชีพและรายได้ของลูกสะใภ้ ตามรายงานระบุว่าทั้งสองพบกันโดยบังเอิญในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่คุณจินนามสมมุติชายหนุ่มกำลังวิ่งออกกำลังกาย เขาได้เห็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์คนหนึ่ง จึงรู้สึกถูกใจและเข้าไปทำความรู้จักกับผู้หญิงคนนั้น ซึ่งนับเป็นโชคดีที่คุณติงนามสมมุติ ก็ตอบกลับมาเป็นอย่างเป็นมิตร และเธอยังพูดติดตลกว่าเป็นเรื่องยากที่จะเห็นคนหนุ่มสาววิ่งจ็อกกิ้งในตอนเช้า หลังจากวันนั้นทั้งคู่ก็ได้นัดกันไปวิ่งออกกำลังกายกันทุกวัน และได้พูดคุยกันมากขึ้น ทำความเข้าใจกันมากขึ้น ความรู้สึกก็ได้พัฒนามากขึ้นเช่นกัน แม้อายุจะห่างกันมาก แต่ทั้งสองก็ได้ตัดสินใจที่จะคบกันแบบคู่รัก และหลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่าครึ่งปี ชายหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปี จึงได้ตัดสินใจคุกเข่าขอคนรักของเขาแต่งงาน โดยเลือกสถานที่เป็นสวนสาธารณะที่ทั้งสองพบกันเป็นครั้งแรก และได้รับคำตอบตกลงกลับมา หลังจากนั้นเขาก็ได้พาเธอไปพบกับพ่อแม่ที่บ้าน เพื่อแจ้งข่าวดีเรื่องนี้ แม้ว่าคุณติ่งจะมีอายุ สามสิบเก้า ปี แต่เพราะเธอดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นอย่างดี รูปลักษณ์จึงไม่เพียงแต่ดูสวยงามเท่านั้น แต่ยังดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริงมากๆ ดังนั้นพ่อแม่ของแฟนหนุ่มจึงมีความสุขโดยไม่ได้คิดอะไร โดยทั้งสองทำอาหารมากมายเพื่อต้อนรับแฟนสาวของลูกชาย จนกระทั่งได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของอายุที่แท้จริงของเธอ ทำให้พวกเขาคัดค้านการคบหาของทั้งคู่ทันที เพราะกลัวว่าลูกชายที่แต่งงานกับภรรยาที่มีอายุมากกว่า อาจจะทำให้เกิดมีปัญหาได้ในภายหลัง มีความสุขได้ยาก มิหนำซ้ำยังให้กำเนิดทายาทได้ยากอีกด้วย ภายหลังจากว่าที่ลูกสะใภ้เปิดเผยว่าเธอเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอาง ที่มีบริษัทยักษ์ใหญ่ในมณฑลไหหลำ การงานถือว่ามั่นคง และแน่นอนว่า เธอมีทรัพย์สินเป็นจำนวนมากมหาศาล พ่อแม่ของคุณจินก็ได้เปลี่ยนท่าที ยิ่งเมื่อคุณติงสัญญาว่าจะให้กำเนิดทายาทให้กับตระกูล ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงตกลงยอมรับการแต่งงานในครั้งนี้ ทำให้ชีวิตคู่ของลูกชายเต็มไปด้วยความสุข แต่แน่นอนว่าเรื่องราวความรักนั้นไม่รอดพ้นจากข่าวลือ ยิ่งหลังแต่งงานคุณจินได้ย้ายอาศัยไปอยู่ในบ้านของภรรยา ทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่าเขาไม่ได้รักฝ่ายหญิงจริงๆ แต่เขาเพียงแต่หวัง เพียงแค่เงินทองเท่านั้น ทำให้เจ้าตัวต้องออกมาพูด ต่อสาธารณชนว่า ตัวเขานั้นไม่ได้ต้องการอะไรเกี่ยวกับเงินทองมาก และไม่ได้วางแผนอะไรเกี่ยวกับอนาคตเลย เพราะมันเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ แต่เขาต้องการโฟกัสกับชีวิตความสัมพันธ์และความรักในปัจจุบันเท่านั้น เขาต้องการความสงบสุขและความรักมันก็เพียงพอแล้ว คุณจินยังได้กล่าวเสริมด้วยว่าอายุไม่ใช่ปัญหาในสังคมเสรี สิ่งสำคัญคือคนสองคนรู้สึกดีต่อกัน และไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมากให้กับสังคมได้รับทราบ เพราะมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับ และเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เอง และขอบคุณข้อมูลจาก เอ็น จี เอช เอ เอ เอ็น ยี่สิบสี่ เอช